ก็วันนั้นเป็นคิวกลางคืนนะฮะก็ไล่หลบตรงนู้นแล้วก็วิ่งไปหลบตรงนี้แล้วก็วนกันไปวนกันมาแอบอยู่ใต้นู่นใต้นี่อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นก็ทั้งคืนนะครับมันก็ออกจาก comedy อะไรนิดๆนะฮะไม่ถึงกับว่า เป็นคิวบู๊วิ่งอะไรแบบซีเรียสอะไรมากนะฮะแต่ว่าก็น่ารักดีนะแต่ก็เล่นกันจริงจังนะไม่ได้เลอะเทอะซีนอารมณ์ก็อยู่ๆแล้วก็กลายเป็นลูกเราก็ คือเราไม่เห็นหน้ามันใส่แมสไงและอย่างหนึ่งจากกันตั้งแต่เด็กๆไงมันก็เลยแบบอยู่ๆมันเป็นลูกเราเงี้ยมันก็อึ้งแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่ง เราก็ไม่อยากจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับความที่เราไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ชุลมุนเนี่ยฮะ ชุลมุนมากเลย อยู่ๆก็แบบมียิงปืนอยู่ๆพ่อกับลูกคืนดีกัน แล้วก็ อยู่ๆก็สำนึก <laughs> ก็ชุลมุนนี่ฮะหลายหลายอารมณ์ดีครับผม
ได้เลือดเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นวันเหนียวๆของชาวนักแสดงนะไม่แน่ใจว่าน้ำแดงผสมน้ำเชื่อมหรือเปล่าเพราะมันเหนียวมากเลย แต่มันลบไม่ได้ล้างยังล้างไม่ได้เพราะว่า ใช่ต้องคอน
ขอบคุณที่มาส่งผมนะครับ ผมแล้วผมจะไปไหนต่อ จริงครับ
ฝากละคร 8 ยอดมนุษย์ธรรมดาเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทำเหมือนภาพยนตร์เลยแล้วก็เล่นกันสนุกผมว่าเรื่องนี้เอาไปทำเป็นหนังได้เลยนะสนุกมากนะครับ8ยอดมนุษย์ธรรมดา